I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Good afternoon everyone สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะคุณแม่คุณแม่ไหมมอมไหม lifestyle ไทย England นะคะทุกคน lifestyle Thai-UK นะคะ วันนี้มีของมาโชว์ค่ะ ทุกคนมีของมาอวดเนาะแท้แทนมะม่วงค่ะทุกคน เมื่อวานคุณแม่ก็ทำไอ้กะปิน้ำปลาหวานเนาะทุกคน เออ แล้วทานกับไอ้แอปเปิลเนาะ แต่วันนี้พอดีเมื่อกี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วไปเจอมะม่วงลูกใหญ่มากนะคะ คุณแม่ก็เลยซื้อมาสามลูกเนาะทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดูลูกใหญ่มากลูกละแปดสิบห้า พีนะคะ เออลูกใหญ่มากทุกคน ดูนะคะไซส์แบบใหญ่มาก แปดสิบห้า พี วันนี้คุณแม่ก็เลยอดไม่ได้ก็เลยซื้อมาสามลูก เพราะว่าเรามีไอ้น้ำปลาหวานอยู่แล้วนะเนาะทุกคนก็เลยแบบว่าอ่าพอดีเลยโอกาสเหมาะนะคะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ กับคุณแม่นะคะบ่ายบ่ายวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลานะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนเนี่ยเอ่อ happy มีความสุขรับเดือนใหม่เนาะเดือนตุลานะคะสำหรับคนที่อยู่ที่เมืองไทยตอนนี้เนี่ยคิดว่าอากาศน่าจะเริ่มเอ่อหนาวลงไหมเย็นลงไหมคะเนาะเดือนตุลาค่ะ ก็นะคะ ก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขรับเดือนใหม่นะคะสำหรับทุกคนเพื่อนๆที่อยู่ที่อังกฤษตอนนี้ก็เนาะอากาศก็นะคะหน้าอะไรอะ autumn เนาะทุกคนเนาะอากาศความหนาวเนี่ยเริ่มจะมาเนาะแต่วันนี้ก็คุณแม่ก็เอ็กซ์ไซส์นะ <laughs> เอ็กซ์ไซส์นิดนึงเมื่อเช้านะคะทำงานบ้านเนาะรีดผ้านู่นนี่นั่นนะคะก็เลยเอ่อเนาะใส่ชุดออกกำลังกายค่ะเนาะก็แบบเราไม่ค่อยได้มีโอกาสไปยิมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาศัยแบบอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนเนาะอยู่บ้านแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำความสะอาดก็แบบว่าเนาะก็แบบนะคะก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเดี๋ยวคุณแม่ขอเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันเก็บมะม่วงก่อนโอเคมาทานมะม่วงกันค่ะทุกคนค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวทานมะม่วงเสร็จก็จะไปข้างนอกจะไปซื้อไข่นะคะจะไปซื้อไข่โอเค อืม แซ่บมากค่ะทุกคนดู นี่ อย่างนี้เลยจ้าเดี๋ยววางมะม่วงก่อน อย่างนี้เลยจ้าดูนะคะ นี่ คือจริงๆคุณแม่ใส่กุ้งเยอะกว่านี้แล้วทุกคนแต่คุณแม่ก็แบบตักกุ้งทานนะคะ เนี่ย ตักกุ้งทานไปบ้างแล้วกุ้งแห้ง อืม เมื่อเอ่อเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งอัปโหลดคลิปที่ทำไปเมื่อวานนะคะไอเกี่ยวกับไอสายฝออ่ะ โอ้จริงๆคุณแม่ ก็เพิ่งมารู้นะคะว่าจริงๆไอคลิปไอที่เขาไปออกโหนกระแสเนี่ยมันมีสองมันมีสองสองวันเนาะสองตอนนะคะแล้วไอ ที่คุณแม่ดูไปเมื่อวานอ่ะที่ว่าดูยังไม่จบอ่ะมันเป็นคลิปของวันที่สองนะคะที่ว่าที่ เจ้าของเพจเนี่ยเขามานั่งคุยเนาะเออคุณแม่ก็เออ ยังไม่ทันได้ดูไอ้คลิปไอ้ของวันแรกอะค่ะแต่พอเมื่อคืนก็ไปดูก็เลยแบบอ๋อทำให้แบบเข้าใจอะไรดีมากขึ้นเนาะทุกคนค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะเอาจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะคะถ้า เอาจริงๆถ้าก่อนที่เราจะจ่ายเงินอะไรให้ใครอะไรอย่างเงี้ยให้หาแบบ หาแฟนหาคู่ให้เราคุณแม่ว่าเราหาเองดีกว่าเนาะของแบบเนี้ยค่ะมันจะถูกใจเรามากกว่าเนาะทุกคนประมาณนั้นแหละค่ะไม่พูดเยอะเนาะวันนี้กินก่อนดีกว่า อืม อืม อร่อยมาก สามีเขาก็เก็บของอยู่ข้างนอกนะคะทำความสะอาด สามีก็ขยันเกินวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะคะ อืม วันนี้เมื่อเช้าฝนตกไปนิดนึงตอนนี้แดดเริ่มออกนะคะทุกคน แล้วพอดีว่าไข่ไม่มีก็เลยว่าอืม เดี๋ยวกินมะม่วงเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะ อืม พอดี เอ่อคุณแม่เนี่ยกับสามีนะคะแล้วก็แฮร์รี่นะเอ่อ plan กันนะว่า ช่วงเอ่ออีสเตอร์ปีหน้าค่ะจะไป ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะก็ในยุโรปเนี่ยแหละค่ะ ก็ดูไว้ที่สเปนนะคะก็เลยว่าแต่ยังไม่ได้ book อะค่ะ ยังไม่ได้ book เนาะ วันนี้ก็เลยว่าเราดูไว้หลายวันแล้วเดี๋ยวจะ book ให้เสร็จเนาะแล้วก็ book เสร็จเนี่ย ก็เอ่อจะเดินออกไปซื้อไข่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องมาดูเนาะว่าเออทำเชงเก้นวีซ่าเนี่ยทำยังไงอะไรยังไงอะคะเพราะคุณแม่ยังไม่เคยไปยุโรปเลยนะคะยังไม่เคย นะคะนอกจาก ยู เค นะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูแต่คิดว่าคงไม่ยากนะคะเพราะว่ามันน่าจะทำออนไลน์ได้เนาะ อืม อืม เอาให้ดู อย่างนี้ อย่างนี้เลยทุกคน อืม จะเป็นมาดามนะคะทุกคนค่ะ ต้องเอ่ออะไรอะ ดื่มเอ่อ ดื่มดื่มเหล้าขาวดื่มเอ่ออะไรอะที่เขาเรียกอะไรคุณแม่ดูเมื่อคืนก็ตลกดีเนาะ ดื่มไวน์ดื่มเหล้าขาวดื่มอะไรให้เป็นเนาะทุกคนค่ะนะคะแต่ระดับคุณแม่แล้วคุณแม่ไม่ดื่มนะคะเหล้าขาวหรือว่าไวน์เนาะทุกคนคุณแม่ดื่มอันนี้ค่ะทุกคน ตกใจ สามี สามีเขาเออ เขาเจ็ตวอตไหมอะล้างไอ้ประตู คุณแม่ตกใจคุณแม่ก็คิดว่าไอ้เสียงอะไร กำลังจะพูดแบบเข้าเรื่อง เนาะ ว่าเมื่อคืนที่ดูคลิปที่บอกว่าอะไรอะ เออจะเป็นมาดามเนี่ยก็ต้องอ่าอะไรอะ ดื่มเหล้าขาวไม่ใช่เหล้าขาวเสียอะไรสักอย่างคุณแม่ลืมเนาะเหล้าขาวหรือว่าไวน์เนาะแต่คุณแม่จะบอกว่าระดับคุณแม่นะคะ เอ่อไม่ดื่มเนาะเหล้าขาวหรือว่าไวน์นะคะคุณแม่ดื่มอันนี้นะทุกคนทุกคนลิ้นพันน้ำเปล่า <laughs> น้ำก๊อกค่ะทุกคนค่ะ น้ำก๊อกค่ะเออคนส่วนใหญ่นะคะที่คุณแม่ไม่รู้คนส่วนใหญ่หรือเปล่าเอาเป็นว่าคนธรรมดาสามัญชนนะคะของคนที่เนี่ย ในที่อังกฤษเนี่ยก็คุณแม่ว่าเขาก็ดื่มน้ำจากในก๊อกกันเนาะทุกคนเพราะว่าเนาะมันก็แบบน้ำสะอาด จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ดื่มเหล้าดื่มไวน์ดื่มอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ว่ามันเข้าสังคมมากกว่านะคะทุกคนสำหรับการเข้าสังคมเนาะสำหรับแบบว่า เอ่อหรือว่าเรามีเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าเพื่อนมาทานอาหารเย็นหรือว่ามา ทานอะไรที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ไว้แบบสังสรรค์กันมากกว่าค่ะไม่ไม่ค่อยมีนะคุณแม่ที่แบบว่า หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าแล้วแต่คนหรือเปล่าแต่คุณแม่ไม่อะค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่แบบนักดื่มอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเมียฝรั่งไม่จำเป็นต้อง เอ่อเป็นนักดื่มก็ได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องว่า เออเราจะต้องมาแบบเออต้องดื่มไวน์ดื่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะต้องแบบทำตัวไฮโซหรูหรามันมันแล้วแต่คนมากกว่าเนาะเออแต่คุณแม่แบบโลโซเนาะทุกคน <laughs> โลโซ โอเค ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่จะกินไอ้นี้ไม่เสร็จเนาะไอ้มะม่วงไม่เสร็จแล้วนะเหลือยังเหลือเต็มจานอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวยังไงคุณแม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะว่ามันสิบเอ็ดนาทีแล้วทุกคนนะคะเดี๋ยวจะต้องมา book holiday เนาะแล้วก็ต้องไปซื้อขายด้วยยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะยังไงก็ฝากติดตามรับชมคุณแม่ไหมนะคะ mom Mai lifestyle Thai-UK ด้วยนะคะทุกคนค่ะติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยเนาะถ้าเผลอเข้ามาแล้วนะคะเข้ามาชมแล้วกดติดตามด้วยนะคะถ้ายังไม่ได้ subscribe please subscribe <laughs> thank you for subscribe like and share my video โอเคค่ะทุกคนค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขเนาะรับเดือนตุลานะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ